เปิดตัวแล้ว Xiaomi CIVI 4 Pro ใช้ชิป Snapdragon 8s Gen 3 ให้จอ 3000 nits พร้อมกล้อง Leica Summilux ล่าสุดทาง Xiaomi ก็ได้เปิดตัว Xiaomi CIVI 4 Pro ออกมาแล้วครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงระดับกลางรุ่นล่าสุด ที่จัดสเปคมาแบบครบถ้วน ทั้งชิปเซ็ตหน้าจอและกล้องเลยครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแบบ C8 AMOLED ขนาด 6.55 นิ้ว ความละเอียด 1.5K 2750 คูณ 1236 พิกเซล ความสว่างสูงสุด 3000 nits มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8s Gen 3 Octa Core ความเร็ว 3.0 GHz ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ 4 นาโนเมตร ให้แรมมาแบบ LPDDR5X มีให้เลือก 12 GB กับ 16 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 4.0 มีให้เลือก 256 GB กับ 512 GB บนระบบบริการ Android 14 ครอบทับด้วย HyperOS ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่ร่วมกับ Leica มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ Light Fusion 800 ขนาด1ส่วน 1.55 นิ้ว รูรับแสง 1.63 พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS กล้องเทเล 2 เท่า ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง 1.98 และกล้อง ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 มุมมองกว้างสุด 120 องศา ส่วนกล้องหน้าคู่ที่มีทั้งเลนส์วายความละเอียด 32 ล้านพิกเซล และเลนส์ super wide ความละเอียด 32 ล้านพิกเซลครับ มีทั้งหมด 4 สีคือ สีฟ้า สีเขียว สีชมพู และสีดำ โดยสีเขียวจะมีผิวสัมผัสที่โดดเด่นสุด เป็นหนังวีแกน ตัดกับลวดลายสีสัน ส่วนอีก 3 สีจะเป็นกระจกผิวด้าน ที่มีสีสันเป็นแบบ two-tone แทนครับ ให้แบตเตอรี่ที่ 4,700 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 67 วัตต์ สมาร์ทโฟน Xiaomi CIVI 4 Pro มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม 12 กิก รอม 256 กิก มีราคาอยู่ที่ 2,999 หยวน หรือประมาณ 14,990 บาท รุ่นแรม 12 กิก รอม 512 กิก มีราคาอยู่ที่ 3,299 หยวน หรือประมาณ 16,490 บาท รุ่นแรม 16 กิก รอม 512 กิก มีราคาอยู่ที่ 3,599 หยวน หรือประมาณ 17,990 บาท และรุ่นแรม 16 กิก รอม 512 กิก รุ่นพิเศษ มีราคาอยู่ที่ 3,599 หยวน หรือประมาณ 17,990 บาท โดย Xiaomi CIVI 4 Pro จะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศจีนตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนี้เป็นต้นไปครับ